สวัสดีนะทุกคนมื้อนี้พบช่องบ่าวลาวบ้านบกคือเก่าเนาะ ส่วนมื้อนี้แม่นเราจะมาแปลงปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟแม่นเราได้มอบหมายแต่ดนเลยเนาะ ให้แปลงบ่แม่นปลั๊กไฟเราเองเนาะไปเป็นปลั๊กไฟของโรงเรียนเนาะอาจารย์เพิ่นเห็นว่าเราแปลงไฟเป็นก็เพิ่นใช้เนาะ พยาบาลปีสามนี่เนาะ เนี่ยมันลอยอันนี้เนาะ ก็จะให้แปลงแล้วก็รูมันหลวมแน่เนาะ เนื่องจากใช้การดนเนาะแล้วเขาจะทำการต่อตรงเลยเนาะพี่น้อง เนาะไปเริ่มกันเลยไปเบิ่ง โอเคเนาะตอนนี้เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ จะทำการถอดน็อตออกก่อนเนาะพี่น้อง ตัวนี้ได้บ่โอ้บ่ได้เนาะต้องใช้กระบิดน้อยเนาะ หาน็อตออกก่อนเนาะพี่น้อง หลายเติบอยู่น็อตก็ เนาะไขออกมาเลย สวิตช์เปื่อยขาดไปเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งฟิวก็ยังใช้ได้อยู่บ่ โอ้ฟิวยังใช้ได้อยู่พี่น้อง นี่ บ่ทันขาด อันฮู้ได้เลยว่าขาดบ่ขาดเนาะมันจะมีไส้น้อยๆเนาะทางใน มันอยู่ในแก้วอันนี้นะแล้วมัน มันมีเป็นเส้นเนาะ ถ้ามันขาดก็จะ บ่ต่อกันเนาะเอิ้นว่ามันขาด อันอันนี้แม่นมันยังยังอยู่เนาะพี่น้อง ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เอาก็เอาใส่คืนเนาะพี่น้อง ฟิวตัวนี้แม่นสิบห้าแอมป์เนาะ สิบห้าอัมแปร์ เนาะพี่น้องใส่คือเก่า ที่นี่นี่คือเราเห็นเนาะมันมีอยู่ สองสามอันเนาะนี่เนาะคือตัวนี้ มันอยู่ทางกลางนี่มันเปื่อยเนี่ยมันขาดเนาะ บ่อนใส่สวิตช์มันนี่บัดนี้เราจะทำการต่อตรงเนาะจะบ่ใช้เนาะสวิตช์อันนี้ หมายความว่าเสียบเข้าแล้วได้โลดเนาะบัดนี้เนาะ เราจะมาเอาตัวนี้เนาะมาต่อใส่ขานี่เนาะพี่น้อง แม่นแล้วเนาะมาเบิ่งนำกันเลยเนาะเฮ็ดแนวใด เนาะเราตัด ตัดแล้วก็จะมาต่อเนาะพี่น้องมัน นี่โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ เราตัดเราก็มาต่อใส่ซี่เนาะพี่น้อง โอ้มันมืดไปขอโทษ อืม เนาะถ้ามาต่อใส่ซี่ ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้อง ถ้าเราเอาตัวนี้ มาต่อจากตัวนี้ช็อตเนาะพี่น้อง ต้องอยู่คนละเบื้องกันเนาะ คู่ขนานกันนะ วันนี้จะมาเบิ่งปลั๊กเสียบเนาะที่ว่า มันเสียบมันรวมเนาะเราจะมาบีบๆเข้านำ ใช้มือเรานี่เราบีบเอาก็ได้อืมบีบจั่งซี้ อืม บีบเขาแน่นๆไว้เนาะพี่น้องบัดเมื่อยามเราเสียบไปแล้วมันสิหัก สิงะออกเองเนาะขามัน อืม หลังจากเราบีบแล้ว ซุบลงเขาคืนเนาะ ถ้าบ่ซุบแล้วมันสิบ่แล้ว อืม เบื้องนี้ก็คือกันเนาะพี่น้อง บีบ แต่ว่าอย่างะแห้งขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าย้าน กลัวนี่มันสิขาดเนาะพี่น้อง คือได้เซ อืม ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะพี่น้อง ต้องเพิ่มแสงขึ้นหน่อยหนึ่ง เนาะซุบลงไวๆเนาะแล้วมันสิมืด เนาะวันนี้มันก็บ่ช็อตเนาะพี่น้องมันเรียกว่าสำเร็จเนาะ จะมาประกอบกันเลย สำหรับสายตัวนี้เนาะพี่น้องมันจะมาเบิ่งนำกันก่อนน้อยบ่จักว่าสายตัวนี้มันมาหยังนี่ สายตัวนี้เป็นไฟที่ว่าเขามาเลี้ยง ดอกไฟตัวว่าเขาเปิดแล้วมันสิแดงหั้นนะ ถ้าเราอยากตัดออกก็ได้บ่เออได้เนาะจะตัดออก เพราะมันเข้ามานี่บ่มีประโยชน์เนาะ บัดนี้สวิตช์ตัวนี้นี่อยากเอาออกบ่นี่ บ่ออกก็อย่าเนาะ ใช้เวลา กับกับออกมันจะเป็นรูโป่งๆเนาะขี้ร้าย บ่งาม ประกอบก็คืน ก็เลยบ่ลงก็ทุบลงเนาะพี่น้อง <coughs> ใส่น็อตเนาะพี่น้อง บ่ยากเนาะพี่น้องส่ำนี้ แต่ขึ้นกับเราว่าดุบ่ว่าซั่นซะ หันหันตรงกันข้ามกันเนาะเป็นตัวคูณไขว้กันหรือว่าหันลงเบิดเลยก็ได้เนาะบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเราใช้ หลักการหน่อยหนึ่งเนาะหันก็ เห็นว่าเรียนมาดอก แต่ที่จริงแล้วต้องหันตัวกลางก่อน หันเข้าซี่แล้วก็ออกทางข้างเนาะสองข้าง แล้วเนาะพี่น้อง ใช้ได้เรียบร้อยบ่ได้ยากไปส่งอาจารย์เนาะบัดนี้ แล้วเพิ่นก็ให้คะแนนเนาะ แต่ว่าสิมาแปลงเบิด ห้องการก็บ่ได้เนาะ คนสองคนพอ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะ ขอจบเนาะพี่น้อง